ที่ร้าน
พี่แผนชิมนี่
อร่อยไหม เฟซมึงไปติดตามใน YouTube นะกูถ่ายลง YouTube เนี่ย เรื่องมึง ลุงทำไรลุง อันนี้หมานะครับวันนี้เรามีมีหมาอยู่ตัวนะครับ ห่อนดิห่อนดิ ห่อนดิ ห่อนดิ
ไปที่ไหนแล้ว
ห่อนดิ
ห่อนไปออกแล้วเจ๊ก๊อกไอ้เหี้ย
ห่อนดิ เข้าเข้าก็ได้เข้าก็ได้ทีนึงเอาทีนึงทีนึงเอาดิ
ไม่เอา
ข่วย
ดูนะ
ด่าออกสื่อแม่งเลย อาซิดมองมองมองกล้องกันดิซิด เออได้เห็นนะ เพื่อนๆจะตกใจนะครับพาทิตย์ต้องดวงนะครับ โอเคครับ